สุดยอดเลยการดึง ลำโพงท่านผู้ชมตั้งลำโพง โอ้สุดยอดอลังการไฮเทคมากเลย ใช้ ไฮดรอลิก ใช่ไหมใช้เครื่องดึง ไม่ต้องใช้คนนะใช้ เอ่อ ใช้เครื่องยนต์เครื่องดึงเลยท่านผู้ชมเห็นไหม ตอนนี้กำลัง ตั้งฝั่งซ้ายแล้ว สุดยอดเลยการติดตั้งเวทีแล้วลำโพง ของ ระเบียบวาทะศิลป์ โอ้ยอลังการจัง เพิ่งมาเห็นกันจังๆ โอ้ดีจริงไหนไหม รถก็จะเปิดหลังคาแล้วก็ปิดคืน รถบรรทุกน่ะ นะครับเรียบร้อยเนี่ย การตั้ง ลำโพงของ หมอลำระเบียบวาทะศิลป์นะครับ โอ้ไฮเทคมากเลยไม่ต้องใช้คนตั้งเลย ดึงจากรถ แล้วก็ตั้งเลย โอ้ สุดทึ่งจริงๆเพิ่งมาได้เห็นวันนี้นะครับ โอ้ ทันสมัยมากเลย ใช้รถ แล้วก็ใช้ไอ้ เครื่องดึงหมดเลยนะ จะมี วิธีการติดตั้งลำโพงแบบ ทันสมัยมากเลย โอ้ เยี่ยมจริงๆการติดตั้งลำโพงของ ทีมงาน โอ้ดีเหลือเกิน สุดยอดสุดทึ่งจริงๆ โอ้รวดเร็วทันใจเหลือเกิน เนี่ยดูท่านผู้ชม ดึงเสร็จสรรพ ประกอบเสร็จสรรพแป๊บเดียวก็สำเร็จเสร็จสิ้น โอ้โอเค นี่ยังไงครับการตั้งเวทีการตั้งลำโพงเครื่องเสียงของหมอลำ วงระเบียบวาทะศิลป์หมอลำมหาชนโอ้โหสุดอลังการมากเลย สุดทึ่งถ้าใคร ได้มาเห็นตอนเขาติดตั้งน่ะ จะเป็นมิติใหม่ของการ ตั้งเวทีตั้งลำโพง อย่าง หาที่แบบ คือเป็น สุดยอดของการติดตั้งเวทีแล้วการติดตั้งลำโพง เยี่ยมจริงๆโอ้โห แล้วพนักงานแต่ละท่าน คล่องแคล่วว่องไว สุดยอดจริงๆ อืม แต่ละแผนกแต่ละแผนกก็รู้สึกจะ ทำงานเร่ง ให้ทันต่อเวลาแต่เขาฝีมือชำนาญ ผู้เชี่ยวชาญในด้านการติดตั้งแล้วก็ไม่มีปัญหาหรอกท่านผู้ชม โหรวดเร็วทันใจจริงๆนะเขาใช้วิธียึดนะครับ โอ้โห พนักงานก็หลายคนทีเดียว สุดยอดจริงๆ อือหือ เขาตั้งได้รวดเร็วว่องไวมากเลย ซึ่ง ใครที่ยังไม่เคยเห็นก็สามารถมาดูบรรยากาศวิธีการตั้งลำโพงการติดตั้งเวที ด้วยเวลาที่รวดเร็วแล้วก็สมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบจริงๆแล้วก็ว่องไว ทันต่อเวลาทำการแสดง อย่างสุดทึ่งจริงๆใช่ไหมใช้เครื่องนะครับ เครื่องยนต์นะครับ อือหือ เยี่ยมจริงๆเลยคือเขาจะ safety ความปลอดภัยของทีมงาน อย่างมากนะครับ แต่ละแผนกแต่ละแผนก โอ้โหเยี่ยมจริงๆ เขาทำมาจนชำนิชำนาญแล้วนะ ความปลอดภัยสูงมากนะครับเนี่ยถ้าเราไม่ได้มาเห็นตอนหัวค่ำก็ไม่ได้เจอได้สัมผัสแบบนี้หรอกเนี่ย รวดเร็วจริงๆเลย อืม เอ่องานศาลนะครับเขาเรียกอะไรนะ ศาลเจ้าพ่อ ประเภทนี้ครับบริเวณงาน เข้ามาก็จะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยว อยู่เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศ ในในงานเมื่อกี้ผมพาผู้ชมยังชมอยู่นะครับเนาะจะได้เอ่อคำถามจะได้
น้องทุกท่านนะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
โอเคเนาะงาน งานฉลองศาลเจ้าพ่อกะลันนะครับ
หนึ่งปีมีครั้งนะหนึ่งปีมีครั้ง หลังจากเสร็จสิ้นฤดูเก็บเกี่ยวนะครับพวกเราก็จะได้มา เที่ยวเที่ยวสวนสนุกเที่ยวสวนสนุกพาลูกพาหลานนะครับพาพ่อพาแม่พา คุณยายนะคุณป้าคุณน้าคุณอานะเนี่ยมา
โอเคเนาะครับผู้ชมที่ ชมอยู่เนาะได้ทราบ
สวนสนุกของเราก็จะมีชิงช้าสวรรค์นะครับม้าหมุน
เอ่อคำตอบแล้วเนาะครับเนาะ
ที่สำคัญนะครับเด้งดึงเด้งดึงนะเด้งดึงทั้ง ทางสภ.ศรีขอรภูมินะครับนะทั้งในและนอกเครื่องแบบนะครับรวมถึงอปปล นะครับ รวมถึงหลายๆหน่วยงานนะครับช่วยกันนะครับมีกล้องวงจรปิดทุกจุด นะกล้องวงจรปิดเป็นร้อยตัวนะครับสำหรับวันนี้นะครับตลอดสามวันนะครับพี่น้องทุกคน
สามวัน
เที่ยวกันอย่างมีความสุขมีความสุขนะฮะ อยากกินอะไรนะตัวไหนอาหารแปลกๆแล้วบางทีเราไม่เคยเห็นนะครับนะบางอย่าง นะต้อง
นี่ครับเป็นบรรยากาศ เอ่อรอบๆงานนั้นผู้ชมเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะแล้วจะมีบูธสินค้าจำหน่ายขายสินค้าเยอะมากเลยนะครับ คืนนี้ก็จะเป็นอย่างที่บอกว่า เป็นระเบียบวาทศิลป์นะครับ เนี่ยเป็นบ้านเก่าแก่เรือนหลังเก่าเขาจะ ไม่ได้ ไม่ได้รื้อทิ้งนะครับ จะเป็น เอ่อเขาจะไม่ได้รื้อทิ้งนะครับเขาจะอนุรักษ์เอาไว้เนี่ยสองหลังอยู่คู่กัน
เซลเก่งครับไหว้
เป็นบ้านหลัง เป็นบ้านโบราณบ้านเรือนไม้ท่านผู้ชม เนี่ยเขาก็จะไม่ได้รื้อทิ้งนะเขาอนุรักษ์เอาไว้ เนี่ยบ้านหลังนี้ท่านผู้ชม บ้านหลัง บ้านหลังเก่าเรือนไม้นะครับเขาจะ อนุรักษ์เอาไว้เพื่อว่าคือเป็นบ้านเก่าแก่เรือนเก่าแก่ เป็นเรือนไม้ นะครับนี่คือบริเวณ ภายในงานถนนนะเป็นถนนตรงนี้ จัดงานอลังการมากเลย จัดงานคึกคักผู้คนก็ เยอะมากเลยผู้ชมก็จะ เดินมาจับจ่ายซื้อสินค้า อาหารนะครับแล้วก็มีของเล่นทั่วๆไปเหมือนกับ เหมือนกับงานที่เขาจัดประจำ แต่ละแห่งแต่ละที่คล้ายๆคลึงกันนะครับ ที่นี่จะเป็นหมู่บ้านชนบทนะครับ เขาก็ยังอนุรักษ์เอาไว้นะครับ อนุรักษ์ เอ่อเรือนไม้เมื่อกี้ที่บอกให้เห็น เอาไว้นะให้ผู้ชมนักท่องเที่ยวมาชม ได้ หาความรู้ไปนะฝั่งนี้เป็นถนน โอ้ เป็นหมู่บ้านออกมาจาก เอ่ออำเภอศรีขอรภูมิ หลายกิโลเหมือนกัน นู่นน่ะยาวทอดไปถึงนู่นนะครับ บรรยากาศคึกคัก ตอนนี้ผู้คนยังไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะเดี๋ยว เอ่อช่วงหัวค่ำช่วงดึกๆกว่านี้นะ ผู้คนจะแน่นหมดเลยผู้คนจะแน่นหมดเลยตอนนี้ผู้คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพอ อ่าสักทุ่มสองทุ่มนะครับ ผู้คนเต็ม ถนนนี่แทบจะไม่มีที่ เดินนะฮะแน่นผู้คนจะแน่นไปหมดเลย จะเดินมาจับจ่ายซื้อสินค้าสิ่งของอาหารการกิน ทั้งเด็กเล็กทั้งผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ สนุก แล้วก็ขายของอาหารมีทุกอย่าง ลูกชิ้นส้มตำขนมนมเนย ผลหมากรากไม้สารพัดอย่างนะครับเพื่อซึ่งผู้ชมก็จะมาเดิน จับจ่ายซื้อ gift shop ต่างๆนะมีขายทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ผัดทงผัดไทย ยี่สิบ บาทเอง ผัดไทยน่ากินมากเลย ยี่สิบ บาทเขาบอก ยี่สิบ บาทนะเขาระบุป้ายไว้นะ โอ้ อุ้ยตำรวจทำไมเนาลอยจัง เนี่ยบรรยากาศผู้ชมก็คือจะเป็นถนนคนเดินนะครับ แล้วก็เดี๋ยวประมาณช่วงค่ำๆกันนี้ คนยิ่งเยอะนะ อย่างปีที่แล้วนะคนเยอะมากเลย ผู้คนจะเดินพลุกพล่านฝักใฝ่ ไปหมดเลยเต็มลานนะครับ เนี่ยนี่ปากทางฝั่งนี้ นะครับ จะมีกฎมีระเบียบวางไว้อย่างเคร่งครัดทีเดียว นะครับ เนี่ยบริเวณหน้างานนะครับ ซื้อได้แต่ห้ามนำเข้าไปภายในงานนะครับ ทาง บริเวณงานคึกคักจริงๆ หมอลำยังตั้ง เวทียังไม่เรียบร้อยนะครับ เจ้าหน้า